มาพิจิตรก็ต้องมากินปลานะคะ วันนี้โรสพามากินลุงแว่นปลาแม่น้ำค่ะ มากับ
พ่อกับแม่นะคะ แล้วก็คุณทอมมี่นะคะ มาทานนะคะ ร้านนี้คือถ้าใครมาพิจิตรก็คือปลานะจ๊ะ
จะเด่นเรื่อง
ใครมาก็แวะมาได้แล้วกินปลากายนะคะ
ทอดมัน
อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารแนะนำนะคะ ของทางลุงแว่นปลาแม่น้ำด้วยนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยต้มยำปลาคังน้ำใสนะคะ
ต้ม
คุณทอมมี่สั่งแบบเผ็ดนะคะ
เผ็ด
แอบเผ็ดมากๆนะคะนี่น้ำลายไหลเลยค่ะ
นี่
พากไปด้วยก็กินไปด้วยน้ำลายสอไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ชูชีปลากระพงค่ะ คืออันเนี้ยชอบอะค่ะ
ทอด
โรละชอบเป็นการส่วนตัวที่นี่ก็คือสั่งทุกรอบเลยนะคะ
มา
คือเนื้อมันดีหวานแล้วก็อร่อยมากนะคะ
ค่ะ
และนี่คือปูนิ่มผัดผงกะหรี่จ้า
ค่ะ
คุณพ่อนะคะอยากทานนะคะเลยสั่งเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะคะอร่อยมากๆเลยนะคะอย่างสุดท้ายนะคะที่แบบแย่งกันกินเลยนะคะ
ก็ อร่อย ค่ะ
ว่าไม่ได้นะคะ ปลากล้วยทอดกระเทียมนะคะ ตัวนี้คืออร่อยมาก
อร่อย
อร่อยที่สุดเลยแบบแย่งกันกินเลย
คือ
ใครมาก็แนะนำว่าควรจะต้องสั่งนะคะ
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ